รู้หรือไม่ว่าความฝันที่เราฝันเห็นตอนนอนหลับ สามารถที่จะนำมาทำนายฝัน ตีเป็นเลขเด็ดได้ด้วย แต่ความฝันแบบไหนที่จะนำโชคลาภให้เลขเด็ดกันบ้าง วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมการทำนายฝัน ฝันเห็นหมู ไปชมกันเลยครับ ฝันเห็นหมู 7 ลำดับนำโชค 1. ฝันเห็นหมูป่า ความหมายจะได้รับข่าวจากคนไกล หรือมีโอกาสเดินทางกระทันหัน การงานอาจต้องแก้ปัญหาหนักหน่วง แต่จะผ่านไปได้ด้วยไหวพริบ การเงินได้ลาภจากการเสี่ยงโชค หรือมีรายได้จากงานพิเศษ ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบรักกับคนต่างถิ่น เลขเด่น 47 74 349 2. ฝันเห็นหมูตัวใหญ่ ความหมายจะได้ลาภก้อนโต หรือมีผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือ การงานได้รับโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรืองานที่ใหญ่ขึ้น การเงินดวงรับทรัพย์มาแรง มีโชคลาภโดยไม่คาดคิด ความรักความสัมพันธ์มั่นคง มีแนวโน้มสร้างครอบครัว เลขเด่น 89 98 219 3. ฝันเห็นลูกหมู ความหมายสื่อถึงความน่ารัก ความอุดมสมบูรณ์ มีโชคเล็กๆ การงานมีไอเดียใหม่ ได้เริ่มงานใหม่ หรือโปรเจกต์เล็กที่มีอนาคต การเงินรายรับยังไม่มาก แต่มีเข้ามาเรื่อยๆ ความรัก ความสัมพันธ์สดใส เหมือนเริ่มต้นใหม่ที่ดี เลขเด่น 03 30 209 4. ฝันเห็นหมูวิ่ง ความหมายความพยายามจะทำให้สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ การงานต้องเรียบทำงานให้ทันกำหนด ระวังความผิดพลาดเล็กๆ การเงินมีรายจ่ายเข้ามาเร็ว ต้องจัดการให้ดี ความรักมีเรื่องให้ตามง้อกัน ต้องใช้ความเข้าใจ เลขเด่น 15 51 507 5. ฝันเห็นคนขี่หมู ความหมาย แปลกใหม่ แปลกประหลาด แต่โชคดีจะมาในรูปแบบไม่คาดคิด การงานมีคนแปลกหน้าเสนอความร่วมมือที่น่าสนใจ การเงินจะมีโชคจากของที่ไม่คิดว่าจะได้ ความรักเจอคนแปลกๆ แต่ดึงดูดใจ เลขเด่น 72 27 857 6. ฝันเห็นเนื้อหมู ความหมายได้โชคลาภจากอาหาร การกิน หรือธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร การงาน งานด้านค้าขายหรือบริการจะรุ่ง การเงินมีรายรับดี อาจได้ของฝากของฟรี ความรัก คู่รักใส่ใจกันดี มีของกินมาเติมความสุข เลขเด่น 40 04 614 7. ฝันเห็นหมูเล่นน้ำ ความหมายชีวิตจะมีความสุขสนุกสนาน เรื่องเครียดจะคลี่คลาย การงานบรรยากาศในที่ทำงานดีมีคนช่วยเหลือ การเงินใช้จ่ายสบายมือ มีเงินพอใช้ไม่ขัดสน ความรักช่วงเวลาดีๆ เรื่อนเริง สดชื่น เหมาะกับการเที่ยวกับคนรัก เลขเด่น 68 86 284 ฝันเห็นหมู ถือว่าเป็นฝันดีในทางทำนายฝันครับ โดยทั่วไปหมูในความฝันมักสื่อถึงความมั่งคั่ง โชคลาภ การงานที่มั่นคง หรือความอุดมสมบูรณ์ แต่รายละเอียดอาจเปลี่ยนไปตามลักษณะของหมูที่เราฝันเห็น ยังไงก็ลองนำเลขเด่นไปเสี่ยงโชคดูนะครับ เพื่อให้การทำนายฝันเป็นจริงและแม่นยำ เมื่อตื่นมาควรตั้งจิตให้นึกถึงสิ่งแรกที่ฝันเห็นให้ชัดเจนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมจงมีแต่โชคแต่ลาภร่ำรวย ร่ำรวยเฮงเฮงสาธุ สาธุ สาธุ